เฮ้ยนายดูสิ นั่นน่ะมันเป็นโจรที่เขาเรียกว่าเป็นมหาโจรเลยนะ แต่ดันมาติดคุกโง่ๆที่นี่นะ อ่ะ ฉันเอาของมาให้ เอิมขอให้โชคดีนะ ไหนว่าไหม
เอิมก็อันนะ ไปกันเถอะ โอเค ไปเหอะ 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 นะนะนะ อุ้ย ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่
เฮ้ย นี่อะไรเนี่ยฮะ อุ้ยเค้กใครฉลองวันเกิดเรา อ้าว ไม่ใช่ เฮ้ย ข้างในมีของแหละ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับ Yahoo Gamer กันอีกแล้วครับผมในเกมหัวร้อนนะครับผมเป็นเกมที่กวนตีนนะครับผม นั่นคือเกม Stickman นั่นเองครับผมมาดูกันครับผมว่าการเล่นแบบ อะไรวะอุปกรณ์ อุปกรณ์กากหรืออุปกรณ์ดีจะช่วยเขาแหกคุกได้นะผมมาดูกันครับ อ่าเอาอุปกรณ์ แบบอะไรดีวะ เอานี่กัน <laughs> ลองดู <coughs> ยังไงต่อ เนี่ยสุดยอดสุดยอด <laughs> เดินออกมาได้ไงวะ เวลาทุกอย่างหมด หมดไปแล้ว หลงถังขยะเลย <laughs> เดินเนียนจังวะ นี่นะครับผมออกมาแล้ว ออกมาสัมผัสโลกภายนอก อ้าว อะไรวะ งง มึงรอดออกมา มึงมาตายด้านนอกเนี่ยนะ โอ้โห เอาเป็นอะไรดี นี่กัน เจาะลงไป อ่ะ และ เฮ้ย ได้ด้วยเว้ย โอเค เอา อันนี้กัน เฮ้ย เงาะท่อขี้นะครับผม โอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว วิ่งหนี อ๋อ เฮ้ย สุดยอด สุดยอด โอ้โห อ้าว ดักหน้าประตูเลย Get ready Get ready Get ready เมื่อไหร่มึงจะ ready โอ้โห หลบได้ไงวะ เฮ้ยสุดยอด เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะเมื่อกี้นี้ เป็นเกมหัวร้อนที่สุดยอดมาก เดินออกมาแล้วครับผม นอ โหสุดยอดไงครับรอดไปได้ครับต่อมาเรามาใช้นี่ครับ บอม เอาเลย ตึม เอ้า <laughs> อะไรวะ เอ้า โอ้ยท้องแข็ง ท้องแข็ง อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้บาง teleport เอ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์ ฮะอะไรวะ ทำไมโอเคนะครับผมเมื่อกี้นะครับผมแม่งหลุดนะครับเดี๋ยวคราวนี้นะครับเราจะมาลอง tele teleport บ้างนะครับผม teleporter โอ้โหเนี่ย warp ออกไปเลย อ้าว <laughs> แม่งยิงเป้ากันอยู่ หัดยิงเป้ากันอยู่มาตะไบนี่ตะไบเล็บ เอามาทำไมวะเกมนี้ตะไบเล็บ อ่ะออกทางไหนดีครับออกทางไหนดี หน้าต่างกันแล้วกัน เอ้า เอาออกประตูออกประตูออกประตู เงี้ย เอื้อ เอาไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตะไบเล็บนี่แหละตะไบเล็บ ทำไมมันนานจังวะ นี่แน่ ฟาด อือช็อต เริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้วทางนี้ ต้องรอจนมันตะไบเสร็จแล้วนะโอ้โหตะไบนิดเดียวตะไบโคตรยาว นี่แน่ เอาช็อตกันเองช็อตกันเองครับผม ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์มาแล้วอ้าวหนีโคตรเร็วเลย ไหนอันไหนดี เอาลองลองใช้ไฟไอ้ระเบิดระเบิดนี่มา เอ้า แล้ว อ่า แชร์ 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 นี่อ่ะ ไปแล้วทาง หนทางช่างยาวไกลครับ เอ้า <laughs> มาลงโต๊ะประชุม นะ ไปทาง ไปทางขวาบ้าง ไปทางขวาบ้าง เมื่อกี้เราไปทางซ้ายนะครับ โอ้โห อะไร เฮ้ย กล่อง อะไรเจาะเดียว อะไรเจาะดิ เอา นี่ได้ไหม <laughs> อะไรวะ เออ โห อุตส่าห์รอด มาตายอย่างโง่ๆเพราะโดนรถชนเนี่ยเนี่ย ถ้าจะปลอดภัยกว่า เนี่ย I am Spider-Man I am Spider-Man เออ ลงมา โอ้โหเท่ นอสุดยอด อย่างนี้ผ่านมา เรามาลองดูนี่บ้าง กระเป๋า เอ้ย ร่มชูชีพ เอ้า <laughs> คิดว่าเป็นร่มชูชีพมันกระเป๋า อ่า เจ็ตแพ็ค โอเค มาลองเจ็ตแพ็คบ้าง เอ้า เอ้า สรุปห้องเดิม <laughs> เข้าไปในคุกห้องเดิม เออ เลือกได้แล้ว เอาเป็นไอ้อัน ไหนวะ อันนี้กัน โอเคครับผม <laughs> ก็สำหรับเกมหัวร้อนเกมนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ใครชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมใต้คลิปนะครับผมผมรออยู่นะครับผมก็ อย่าลืมนะครับ การเป็น caster ไม่ใช่ caster ง่ายๆนะครับผมตั้งแต่หนึ่ง Subscribe จนถึงแปดสิบ Subscribe นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็บ๊ายบายนะครับเย้